แล้วเราลองคิดสิครับว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนจากต่างประเทศ เรามองประเทศไทยแบบไหน นี่แหละคือสิ่งที่วันนี้ผมมองประเทศไทยแล้วค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยว ค่อนข้างที่จะ มองหาอนาคตยาก เพราะว่า ถ้าพี่น้องประชาชนมีรายได้ดี ถ้าประเทศชาติเข้มแข็ง พี่น้องประชาชนมีงานทำ มีโรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาเปิดเพิ่มขึ้นภาคการเกษตรสามารถที่จะมีรายได้จากการที่ผลผลิตราคาดี มีพืชผลทางการเกษตรออกไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย มันก็จะทำให้พี่น้องประชาชน เกิดความสุขในการที่จะใช้ชีวิต แต่วันนี้พอเรามองไปภาคอุตสาหกรรมก็ยากลำบาก โรงงานอุตสาหกรรมก็เกิดการปิดตัวย้ายฐานการผลิตจากไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้าน พอมามองภาคการเกษตรก็อยู่รูปแบบเดิมๆ ปัญหาภัยแล้ง ปัญหาน้ำท่วม ปัญหาพืชผลราคาตกต่ำ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมานะศรีจันทร์นะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ผมนั่งอยู่ใต้ต้นยางนานะครับต้นนี้คุณพ่อผมปลูกไว้ประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมานะครับโตเร็วมากนะครับโตไวจริงๆมีอยู่ต้นเดียวนะครับ ก็ถือว่า เจริญเติบโตได้ดีมากนะครับ ไว้เป็นร่มไว้สำหรับนั่งพักผ่อนได้เลยครับอยู่ริมขอบบ่อของผมนะครับ วันนี้เร่งติดตั้ง ไฟล่อแมลงนะครับ เหมือนไฟล่อแมงดานะครับ ติดไปทั้งหมด6หลอดนะครับ อยู่ในบ่อ2หลอดแล้วก็อยู่ท้องนาที่เลี้ยงปลานิลอีก4หลอดนะครับทั้งหมด6หลอด จะลองทดลองดูว่าการที่เราใช้ไฟล่อแมลง เมื่อแมลงมันบินมาแล้วมันหล่นลงไปในน้ำไม่ว่าจะเป็นปลาธรรมชาติหรือปลานิลที่เราเลี้ยงหรือปลาสวายที่อยู่ในบ่อ จะได้ประโยชน์จากการที่กินแมลงหรือไม่นะครับก็จะลองทดลองดูเพราะว่า ก็ต้องหาวิธีการในการที่จะลดต้นทุนนะครับเพราะว่าการเลี้ยงปลาถ้าเราจะใช้แต่อาหารสำเร็จรูป ต้นทุนมันก็คงสูงนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันพอที่จะ หาวิธีการได้ก็จะพยายามทำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมอยากจะให้ผมช่วยวิเคราะห์ว่า แนวโน้มหรือทิศทางของประเทศไทยเราจะไปในทิศทางไหน เพื่อที่จะได้วางแผนในการเตรียมตัวถูกในการที่จะรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น วันนี้นะครับผมคิดว่าท่านผู้ชมหลายๆคนที่ติดตามเรื่องราวของสถานการณ์ภายในประเทศและต่างประเทศไทยเอง ค่อนข้างที่จะ สับสนค่อนข้างที่จะ งง กับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยวันนี้และทั่วโลกนะครับ มันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างอึมครึมเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้ส่งเสริมไปในทิศทางที่มันจะ ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้น เอาง่ายๆผมวิเคราะห์ให้ท่านฟังนะครับอย่างปัญหาภายในประเทศไทยวันนี้สถานการณ์ต่างๆถึงแม้วันนี้จะมีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่มาแล้ว แต่เรื่องราวต่างๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจาก หลายๆปีที่ผ่านมายังมีการฟ้องร้องยังมีการร้องเรียนกันอยู่ วันนี้ประเทศไทย จะสารวนอยู่แต่การแก้ปัญหาสารวนอยู่แต่เรื่องของ แก้ไขข้อร้องเรียน มันก็เลยทำให้ รัฐบาลเองหรือคนที่จะมาบริหารประเทศ มันไม่มีเวลาหรือมีประสิทธิภาพพอที่จะมาใช้ในการดูแลพี่น้องประชาชน การร้องเรียนต่างๆก็เป็นแต่ร้องเรียนในเชิงของร้องเรียนเพื่อที่จะเอาผิดกัน แต่วันนี้ พี่น้องประชาชนที่กำลังเดือดร้อนอยู่วันนี้ มันเหมือนถูกโดดเดี่ยว อยากที่จะให้พวกเรานะครับลองคิด ลองมองให้ดีว่า สถานการณ์วันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วม เรื่องของการตกงานเรื่องของ ปิดโรงงาน เรื่องรายได้ไม่พอกับรายจ่ายปัญหาปากท้องเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญ ถามว่าการที่คนที่จะมาแก้ไขเรื่องนี้ มันต้องเป็นคนที่เข้าใจอย่างแท้จริงและเป็นคนที่มองออกมองทะลุแต่วันนี้ คนที่จะมาแก้ ก็ไม่เห็นว่าจะเป็นใคร และวันนี้ก็ไปแก้แต่เรื่องถูกร้องเรียนกันอยู่ และคนที่ร้องเรียนก็ร้องเรียน หลายๆเรื่องนะครับมันเป็นเรื่องทางการเมืองทั้งนั้น ถามว่ามันไม่ผิดหรอกครับในการที่จะร้องเรียน แต่วันนี้ถ้าเราวิเคราะห์ลงไปให้ดี ปัญหาที่เกิดขึ้นวันนี้เพราะอะไรครับ ผมอยากจะฝากไปถึงพี่น้องประชาชน คนที่จะเข้ามาเป็นผู้นำหรือคนที่จะเข้ามาเป็นนักการเมือง ควรที่จะเป็นคนที่ใสสะอาด ควรที่จะเป็นคนที่รู้จักพอรู้จักปล่อยวาง รู้จักที่จะ คิดว่าประเทศไทยมันเป็นของทุกคนดีกว่าครับ วันนี้ผมเห็นนักการเมืองหลายๆคน เหมือนการผูกขาดเหมือนการส่งต่อมอบอำนาจจากพ่อสู่ลูกสู่หลาน สู่คนในตระกูล เห็นแล้วก็ หมดอนาคตนะครับเพราะว่า ประชาชนคนไทยเนี่ย60 กว่าล้านคนเนี่ย ความรู้ความสามารถเยอะแยะ สลับผลัดเปลี่ยนกันเถอะครับ อย่าเอาประเทศไทยไปฝากไว้กับ ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเลย แล้วก็อย่าเอาประเทศไทยไปเป็นสมบัติของใครเลยครับ ผมอยากให้นักการเมืองเองเนี่ย คุณเข้ามาแล้วเนี่ย กี่ปีแล้วประเทศชาติก็ยังอยู่แค่นี้ ไม่ได้ดีไปกว่าที่เคยผ่านมาเลย มันจะดีกว่าไหมถ้าเราเข้ามาแล้วเราเห็นสภาพปัญหาแล้ว ได้เป็นแล้วเป็นสสแล้ว สมัยหน้าก็ไม่ต้องลงก็ได้ครับ ลองให้คนอื่นได้เข้ามามีประสบการณ์ดูบ้าง เพื่อที่จะให้มันหมุนเวียนให้มันได้ เปลี่ยนมุมมองนะครับ คืออย่าเอาแต่ กับข้าวแบบเดิมๆมาให้พี่น้องประชาชนกินเลยครับ มันน่าที่จะเป็นกับข้าวที่แปลกใหม่ไปบ้าง เรา เป็นโลกสมัยใหม่ละ ต่างประเทศเนี่ยเขามีคนรุ่นใหม่เข้ามาคนรุ่นเก่าก็ถอยฉากออกไป อยากให้มันเป็นการเมืองเชิงสร้างสรรค์ ถามว่าทำไมวันนี้ผมวิเคราะห์เรื่องการเมืองให้ท่านผู้ชมฟังนะครับเพราะว่า ปัญหาเนี่ยมันกระทบมาถึงวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนลำบากลำบนมานานแล้วมันควรที่จะเดินไปสู่ประเทศที่พัฒนาได้แล้ว ถามว่าวันนี้ อย่าเอาระบบเศรษฐกิจมาพึ่งพากับการเมืองเลย บริษัทไหนที่วันนี้ยังอาศัยฐานการเมืองยังอาศัยอำนาจรัฐในการที่จะหัวในการที่จะได้ผลประโยชน์จาก การประมูลงานอะไรต่างๆผมว่าให้มันหมดไปเถอะครับเรื่องพวกนี้ ถ้าวันนี้ยังอาศัยเส้นสายยังต้องสืบต่ออำนาจยังต้องเข้ามาเพื่อที่จะทำงาน เพื่อที่จะ อาศัยพรรคพวกมันก็จะทำให้ประเทศชาติไม่เดินไปข้างหน้าเลย เรื่องราวแบบนี้ในประเทศที่เจริญแล้ว เขาเป็นเหมือนคนไทยไหมครับ ผมอยากฝากไปถึงหลายๆคนนะครับ ต่างประเทศเนี่ย ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี ถ้าปากท้อง พี่น้องประชาชนมีปัญหา พี่น้องประชาชนก็จะเปลี่ยนรัฐบาลทันที แบบนี้แสดงว่า มันเป็นการลองให้คนใหม่ได้เข้ามาแก้ปัญหาแทน แต่ประเทศไทยมันเหมือนเป็นการผูกขาด เปลี่ยนจากรัฐบาลนั้นก็มารัฐบาลนี้ มันก็เหมือน อยู่ในโถเนี่ยอยู่ที่ว่าจะหยิบ เจอใครขึ้นมาแบบนี้ครับมันผมว่าวันนี้เราค่อนข้างที่จะเหนื่อย เมื่อเรามองปัญหาการเมืองเนี่ยมันคือปัญหาใหญ่ต่อการพัฒนาประเทศ ผมบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับเพราะอะไร แม้กระทั่งพี่น้องประชาชนคนไทยวันนี้ เรายังขาดความเชื่อมั่นในนักการเมือง เรายังขาดความเชื่อมั่น ในกฎหมายต่างๆแล้วเราลองคิดสิครับว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนจากต่างประเทศ เรามองประเทศไทยแบบไหน นี่แหละคือสิ่งที่วันนี้ผมมองประเทศไทยแล้วค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยว ค่อนข้างที่จะ มองหาอนาคตยาก เพราะว่า ถ้าพี่น้องประชาชนมีรายได้ดี ถ้าประเทศชาติเข้มแข็ง พี่น้องประชาชนมีงานทำมีโรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาเปิดเพิ่มขึ้นภาคการเกษตรสามารถที่จะมีรายได้จากการที่ผลผลิตราคาดี มีพืชผลทางการเกษตรออกไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย มันก็จะทำให้พี่น้องประชาชน เกิดความสุขในการที่จะใช้ชีวิต แต่วันนี้พอเรามองไปภาคอุตสาหกรรมก็ยากลำบาก โรงงานอุตสาหกรรมก็เกิดการปิดตัวย้ายฐานการผลิตจากไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้าน พอมามองภาคการเกษตร ก็อยู่รูปแบบเดิมๆ ปัญหาภัยแล้งปัญหาน้ำท่วมปัญหาพืชผลราคาตกต่ำมันวนเวียนอยู่วัฏจักรเดิมๆซึ่งมันไม่ได้ถูกแก้ไขมาเลยไม่ว่าจะผ่านมากี่รัฐบาลแล้ว พอมองเรื่องของการท่องเที่ยว การท่องเที่ยววันนี้ ก็แทบจะเป็นรายได้หลักที่เข้ามาประเทศไทยแบบง่ายที่สุด เพราะว่านักท่องเที่ยวต่างประเทศมาปุ๊บนั่นแหละคือเงินเข้าประเทศแล้ว แต่วันนี้ ประเทศไทยเอง ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาภายใน แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านที่เขาเป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนไทยเขาก็พยายามที่จะโชว์ผลงานดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าไป เมื่อเรากลับมามองแล้ว วันนี้ เราจะเดินหน้าหรือถอยหลังยังไง ผมว่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะรายได้ที่จะเข้า มันค่อนข้างที่จะ ลดลงเรื่อยๆ แต่รายจ่าย มันกลับเพิ่มขึ้น รายจ่ายเพิ่มขึ้นแบบไหนครับ ปัญหาการที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศ ก็ต้องหาเงินเข้ามาแก้ รายจ่ายประจำ เงินเดือนข้าราชการต่างๆในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีการบรรจุข้าราชการเยอะมากนะครับตรงนี้เป็นรายจ่ายที่สูงมาก และก็ประเทศไทยเนี่ย เป็นประเทศที่ มีปัญหาเรื่อง ยาเสพติด เยอะแยะไปหมด วันนี้นะครับลองกลับไปถามผมเคยอยู่ โรงพยาบาลมาก่อน แต่ละปีรัฐบาลต้องจัดสรรเงินมาในเรื่องของการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดเท่าไหร่ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือ เรือนจำต่างๆที่ต้องดูแล นักโทษยาเสพติด อีกเท่าไหร่ ยาเสพติดมันทำลายประเทศ แต่วันนี้ประเทศชาติต้องกลับเสียเงินมูลค่ามหาศาลในการที่จะต้องเข้ามาทำลายล้างกวาดล้างและดูแล กลุ่มคนที่สร้างปัญหายาเสพติดนี้ขึ้นมา เมื่อมาคิดมาพิจารณาแล้วแทนที่เราจะเอา รายจ่ายที่เกี่ยวกับต้องมาคอยควบคุมมาดูแลบำบัดยาเสพติดอะไรต่างๆเนี่ยกลับไปพัฒนาประเทศ กลับไปดูแลพี่น้องประชาชน กลับไปสร้างงานสร้างอาชีพไม่ดีกว่าเหรอ คือวันนี้ถ้าจะให้ผมสรุปโดยรวมนะครับ มันเหมือนเราสารวนแก้แต่เรื่องเดิมๆ เรื่องที่แทบจะไม่มีสาระเลย เราไม่สามารถที่จะก้าวข้ามเรื่องราวเหล่านี้ไปได้ ถ้าจะกลับมามองคือเราก็แก้แต่เรื่องปัญหาการเมือง แก้แต่ปัญหายาเสพติด แก้แต่ปัญหาเรื่องพนันออนไลน์หนี้นอกระบบ เราสารวนอยู่กับเรื่องพวกนี้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สร้างเสริมให้ประเทศชาติเจริญเลย ทำอย่างไรที่จะให้สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยให้มันหายไปจากประเทศไทยให้ได้ แล้วกลับมาตั้งหน้าตั้งตาทำอย่างไรจะมีงานที่ดีทำอย่างไรโรงงานจะเข้ามาทำอย่างไรการศึกษาของเด็กๆเยาวชนจะเรียนแล้วจบมาอย่างมีคุณภาพ ทำอย่างไรเราจะเป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวอยากเข้ามา ตรงนี้จะดีกว่าไหม โจทย์นี้คือโจทย์ที่ผมอยากถามนะครับ และฝากไปถึง รัฐบาล และผมก็ขอฝากไปถึงพี่น้องประชาชนทุกคน จงคิดนะครับว่า เวลาที่เรา จะเปลี่ยนประเทศ หรือเราจะเลือกตั้งอะไรก็ให้คิดให้ดี เพราะว่า หลังจากที่เราเลือกไปแล้วมันส่งผลมาถึงชีวิตพวกเรานะครับ วันนี้ถ้าจะให้ผมแนะนำพี่น้องประชาชน ต่างคนก็ต่างดูแลตัวเองไปก่อนครับ ทำอย่างไรที่จะ รัดเข็มขัดทำอย่างไรที่จะประหยัดรายจ่ายได้ทำอย่างไรที่จะมีรายได้เพิ่ม เพราะว่าเรามองซ้ายมองขวามองไปข้างหน้ายังไง ผลสุดท้ายก็ต้องกลับมาดูแลตัวเอง นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องยอมรับ วันนี้นะครับสาระดีๆจากช่องมานะศรีจันทร์ผมฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ